วันนี้เป็นการชุมนุมใหญ่ที่บริสุทธิ์เทศกาลเพนเทคอสต์ครับ
오늘은 오순절도 대성회일입니다. 이천 년 전 역사를 우리가 거슬러 올라가 보게 되면
เมื่อมองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เมื่อ
이날
สองพัน ปีก่อน
제자들
เหล่าสาวกและผู้คนมากมายที่รวมตัวกันในเยรูซาเล็มได้เห็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างแท้จริง
예루살렘에 모여있던 수많은 사람들은 굉장히 신기한 광경을 목도하게 됩니다. 그 갈릴리 나사렛
ในวันนั้นประชาชนชาวนาซาเรตในแคว้นกาลิลีพูดภาษา
사람들이
ต่างๆนานา
세계 여러 나라 방언으로
และผู้คนมากมายจากมากกว่า สิบห้าประเทศที่แตกต่างกัน
말을 하는 것으로 전 세계 십오 개국
ได้ยิน การงานอันยิ่งใหญ่แห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้า
이상의 수많은 그 지역에서 온
ด้วยภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของตน
사람들이
พวกเขาได้เห็น
각자
เหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อเช่นนี้
자기들이 태어난 그 나라의 그 말로 하나님의 큰 복음의 역사를
พวกเราสามารถพบปาฏิหาริย์อันน่าประหลาดใจนี้ได้จากพระคัมภีร์
또 전해 듣게 되는
ใช่ไหมครับ
이런 또 놀라운 광경을 목도하게 됩니다.
สองพัน ปี ก่อน
이천 년 전 바로 오늘
ในวันเทศกาลเพนเทคอสต์นี้
오순절을 통해서
พระเจ้าทรงเปิดทางให้ประชากรของพระองค์เป็นพยานถึงพระ
하나님께서 이 땅에 오신
เยซูคริสต์ผู้เสด็จมา สู่แผ่นดินโลก
예수 그리스도에 대한 그 증거를
ในสภาพมนุษย์ได้อย่างมั่นใจ
확신 있게 할 수 있도록 그런 길을 또 열어주셨습니다.
ในวันนี้ขอให้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ
그래서 이 시간 성령과 신부의 새 언약 일꾼이라는
พันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ ของพระ วิญญาณและเจ้าสาว
주제를 가지고
ด้วยกันครับ
여러분과 함께 하나님 말씀 살피도록 하겠습니다.
ทุกท่านครับเราเรียกขวดที่
여러분, 아무런 것이 담겨 있지 않는 병을
ไม่มีอะไรเลยว่าอะไรครับ
어떻게 부르고 있죠?
เราเรียกมันว่าขวด เปล่า
빈병이라고 합니다.
แล้วถ้าขวดนั้นมีน้ำอยู่
근데 그 병에
เราจะเรียกมันว่าอะไรครับ
물이 담겨 있으면 뭐라고 부르죠?
มันกลายเป็นขวดน้ำ
물병이 되고,
และถ้าขวดนั้นมีดอกไม้
또
เราจะเรียกมันว่าอะไร
그 병에 꽃이 담겨 있으면
กลายเป็นแจกันดอกไม้
뭐라고 부릅니까?
โปรดครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีนะครับ
꽃병이 됩니다. 자, 이걸 이제
ตอนนี้ขอให้เรามาเปลี่ยนตัวอย่างจากขวดเป็นชาม
여러분 잘 한번 생각해 보십시오.
เราเรียกชามที่ไม่มี
그렇다면 이제
อะไรอยู่ในนั้น
병이 아닌 그릇으로 한번 바꿔보겠습니다.
ว่าอะไรครับ มันคือชามเปล่า
아무도 담겨 있지 않는 그릇을 뭐라고 합니까?
แต่ถ้าในนั้นมีข้าวล่ะครับ
빈 그릇이죠.
มัน คือชามข้าว
근데 밥이 담기면요,
แล้วถ้าในชามนั้น
그릇, 물이 담기면,
มีน้ำ
또 국이 담기면,
หรือซุป หรือกับข้าวล่ะ ครับ
반찬이 담기면, 여러분 우리가
ทุกท่านครับ เมื่อเราคิดถึงการเรียกสิ่งเหล่า
일상에
นี้
이렇게 그 얘기하는 걸 잘 한번 기억을 해보시면
ในชีวิตประจำวัน เราก็ตระหนักได้ว่า
우리 사람에게도
สิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเป็นตัวกำหนด
무엇이 담기느냐에 따라서 사람이 어떻게 됩니까?
มิใช่หรือครับ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในตัวเรา
달라지고 변화가 일어납니다.
การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น
네. 그냥 겉은 다 똑같은 사람 같지만
ภายนอก เราอาจจะดูเหมือนกันทุกคนแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่
그 속에 무엇이 담기느냐에 따라서
ภายในตัวเรา ทำให้เรา กลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง
전혀 다른 이제 사람으로 변모가 되더라는 것입니다.
자, 오늘 이 오순절날
หากเรามองย้อนกลับไปดู ประวัติศาสตร์ของสมัยอัครทูตในช่วงสองพัน
이천 년 전 사도시대 그 역사로 거슬러 올라가 보게 된다면
ปี ก่อน สิ่งใดที่ถูกมอบให้แก่เหล่าอัครทูตในวันเทศกาลเพนเทคอสต์ครับ
사도들에게 뭐가 담기게 되었습니까?
ทันทีที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เติมเต็มพวกเขา
성령이 그 속에
เหล่าอัครทูต
담기게 됨으로 말미암아
ถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะไรครับ
사도들이 뭘로 변모가 되죠?
พวกเขากลายเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่
새 언약의 일꾼으로,
และเป็นบุตรของพระเจ้า
하나님의 자녀로 완전한 이제
การกลายเป็นบุตรที่สมบูรณ์ แบบของพระเจ้าได้
자녀의 모습을
เกิดขึ้น
갖추게 되는 역사가 일어나지 않습니까?
มิใช่หรือครับ
예.
ขวดเปล่าจะกลายเป็นขวดน้ำเมื่อเติมน้ำ
빈 병에 물을 담으면 물병이 되고 꽃을 담으면 꽃병이 되고
และกลายเป็น แจกันดอกไม้เมื่อใส่ดอกไม้ไว้
또 그릇에 밥을 담으면 밥그릇이 되고
ชามเปล่า สามารถกลายเป็นชามข้าวเมื่อ ตักข้าวใส่
물을 담으면 물그릇이 되고 국을 담으면
กลายเป็นชามน้ำ เมื่อมีน้ำ
국그릇이 되는 이시처럼
และกลายเป็นชามซุปเมื่อตักซุปใส่
우리 사람에게 성령이 담기게 된다면,
ในทำนองเดียวกัน เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령을
ถูกบรรจุไว้ในตัวเรา
우리 속에 모시게 된다면
พวกเราที่เคยว่างเปล่า
그 비어있던 그 사람,
ก็จะกลายเป็นคนของพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령의 사람으로
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
변모가 되고
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
또 특히나
ถ้าเรามีพระวิญญาณและเจ้าสาวในตัวเรา
성령과 신부를 모시게 된다면
พวกเราก็จะถูก เปลี่ยนแปลงเป็นบุตรแห่งสวรรค์
어찌 됩니까?
และเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่
하나님께서 가장 기뻐하시는 새 언약의 일꾼,
ที่พระเจ้าพอพระทัยมากที่สุด
천국
มิใช่หรือครับ
자녀로 변모가 되지 않겠습니까?
ในวันนี้ เราต้องถูกเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์
오늘
โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงอนุญาตในเทศกาลเพนเทคอสต์
여러분들과 저는 바로 하나님께서 허락하신 오순절의 그 성령으로 말미암아서
ผ่านการนี้การบังเกิดใหม่จึงต้องเกิดขึ้นกับพวกเราครับ
이제 완전히 변모가 이루어져야 되겠고
จวบจนเมื่อวานอาจมีบางคนในพวกเรา
거듭남의 역사가 이루어져야 되겠습니다.
ยังไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐ ทั้งๆที่ได้รับข่าวประเสริฐแล้วก็ตาม
어제까지만 하더라도 하나님의 복음은 받았으면서도
บรรดาอัครทูตในสมัยอัคร ทูตก็มีต่างกันครับ
외치지 못한 우리였다면 이 사도시대 사도들의
อย่างไรก็ดีหลังจากได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ใน
입장이 거의 그러했습니다.
เทศกาลเพนเทคอสต์
오순절 성령 받고 난
เหล่าอัครทูตก็กลายเป็นคนที่แตกต่างไปจาก
이후부터 사도들은 완전히
เดิมอย่างสิ้นเชิง
다른 사람들이 되었습니다.
พวกเขาเป็นพยาน อย่างไม่เกรงกลัว
예수는 그리스도라 증거하는
และไม่ลังเล ใจ
이와 같은 일을
ที่จะประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระ
아주 담대하게
คริสต์
주저하지 않는 이런 모습으로 변모가 일어났습니다.
พวกเขาถูกเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์
자, 우리 그 장면을
ขอให้เรามาพิจารณาฉากนี้ด้วยกัน
성경을 통해서 한번 살펴보도록 하겠습니다.
โดยผ่านพระคัมภีร์
사도행전 이 장
พิจารณาดูกิจการของอัครทูตบทที่สองข้อที่หนึ่งด้วยกัน
일 절의 말씀입니다.
เมื่อวัน เทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง
오순절날이 이미 이르매
จำพวกศิษย์
저희가 다 같이 한 곳에 모였더니, 그 일 장
จึงรวมอยู่ใน ที่แห่งเดียวกัน เมื่อเราอ่านตั้งแต่บท
그 위쪽을 바라보게 되면
ที่หนึ่ง เราจะเห็นฉากที่พวกเขาอธิษฐานอย่างขยันขันแข็ง
열심히 기도했던 그 장면들이 등장하죠. 일 장 십오 절
ให้เรามาดูบทที่ หนึ่งข้อที่สิบห้าสักครู่ด้วยกันครับ
잠깐 볼까요?
คราวนั้นเป
모인 무리의 수가 한 몇 명이나 되더라고요?
โตรจึงได้ยืนขึ้นท่ามกลางพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งประชุมกันอยู่มีรวม ทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ
백이십 명이나 되더라고 했습니다.
คน
그럼 백이십 명이
ในช่วงสิบ วัน นับตั้งแต่พระเยซู
예수님께서 감람산에서 승천하신
ทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์จากภูเขามะกอกเทศ
이후에
จนถึงเทศกาลเพนเทคอสต์
오순절까지
ผู้คนหนึ่งร้อยยี่สิบคนได้ทำอะไร
열흘 동안 모여서
ครับ
무엇을 했는가? 일 장 십이 절.
บทที่หนึ่งข้อที่สิบสอง
제자들이 감람원이라는 산으로부터
แล้วอัครทูตจึงลงจากภูเขามะกอกเทศ
예루살렘에 돌아오니
ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม
이 산은 예루살렘에 가까워
ระยะทางเท่ากับระยะที่อนุญาตให้คน เดินในวันสะบาโตกลับไปกรุงเยรูซาเล็ม
안식일에 가기 알맞는 길이라. 들어가 유하는 다락에 올라
เมื่อเข้ากรงแล้ว เขาเหล่านั้น จึงขึ้นไปยังห้องชั้นบนที่เคย
베드로, 요한, 야고보, 안드레, 빌립, 도마와 바돌로매,
พักอยู่นั้น มีเปโตร ยอห์น ยากอบกับอันด
마태와 및 알패오의 아들 야곱,
รู ฟิลิป กับโทมัส
셀로딘 시몬,
บาร์โทโลมิว กับมัทธิว
야고보의 아들 유다가 다 거기에서
ยากอบ บุตรอัลเฟอัส ซีโมน พรรคชาตินิยม
여자들과 예수의 모친 마리아와
กับยูดาส บุตรยา กอบ
예수의 아우들로 더불어
พวกเขาร่วมใจกันขมักเขม้นอธิษฐาน
마음을 같이하여
พร้อมกับพวกผู้หญิง
저녁 기도에 힘쓰더라고 했습니다.
และมารี มารดาของพระเยซูและพวกน้องชายของ
자, 예수님 승천하신 이후
พระองค์ด้วย
열흘간
หลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์
간절히 기도에 힘을 쏟고
พวกเขาก็ได้อุทิศตนในการอธิษฐาน
드디어
เป็นเวลาสิบวัน
이 장 일 절에 오순절 날이 돌아오게 되었습니다.
และในท้ายที่สุด เทศกาลเพนเทคอสต์ก็มา ถึง
오순절 날이 이미 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니
ดังที่กล่าวไว้ในบทที่สอง ข้อที่หนึ่ง เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง
홀연히 하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어
จำพวกศิษย์ จึงรวมอยู่ ในที่แห่งเดียวกัน ใน ทันใดนั้น
저희 앉은 온 집에 가득하며
มีเสียงมาจากฟ้า เหมือนเสียงพายุกล้า
불의 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여
สั่นก้องทั่วตึกที่เขา นั่งอยู่นั้น
각 사람 위에 있으니
มีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้น ป
저희가
รากฏแก่เขากระจายอยู่บนเขาสิ้นทุกคน
뭘 받았다고 했습니까? 예,
เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยอะไรครับ
성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로
ประกอบ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงตั้งต้นพูดภาษาอื่นๆ
말하기를 시작하더라.
ตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด
사도행전 이 장의 그 역사를 보니까
ตามบันทึกใน กิจการของอัครทูตบทที่สอง
성령의 선물이
ของประทาน แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น
허락된 날이 바로 오순절 절기가 되었습니다.
ถูกมอบให้ ในเทศกาลเพนเทคอสต์
각 사람 위에
พระวิญญาณ บริสุทธิ์ถูกเทลงมาเหนือทุกคน
성령의 임하게 되었고 그 이후부터 이제
และตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็
하나님의 그 복음 말씀을
ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าว่าพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยา
전파하면서 예수는 그리스도다, 예수는
พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
전지전능하신 하늘로부터 오신
ผู้เสด็จมาจากสวรรค์
우리 하나님이시다.
จงเชื่อในพระเยซู
또 예수님을 믿고
และรับความ รอด
구원을 받고 죄 사함을 받으라.
และได้รับการอภัยโทษบาป
이와 같은 이제
เช่นนี้การประกาศเริ่มต้นขึ้น
전도가 본격적으로 이제 오순절
หลังจากที่พวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดู
이름표 성령의 역사로부터
ในเทศกาล เพนเทคอสต์
시작이 되었습니다.
ก่อนหน้านั้น
이제까지는
หลังจากการตรึงกางเขนของพระเยซู
예수님의 십자가 이후에
เหล่าสาวกก็จะรวมตัวกันอย่างลับๆ
그 제자들이 모이는 곳곳마다 전부 방문을 걸어 잠그고
โดยปิดประตูทุกบานของสถาน ที่ที่พวกเขาจะชุมนุมกัน
몰래 몰래 숨어서
พวกเขาเต็ม ไปด้วยความกลัว
모임을 했습니다. 그렇게 두려워했던 그들이
อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
이제 오순절 이후부터는
และน่าทึ่งได้เกิดขึ้นหลังจากเทศกาลเพนเท คอสต์
굉장한 다른 변화가 일어났습니다.
ก่อนวันนี้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวมาก
그 전에는 예수님 믿는
ว่าจะถูกเรียกจากหมู่ ประชาชนว่า
무리들이라고 이렇게 지칭받을까 싶어서
พรรคพวกที่เชื่อในพระเยซู
굉장히 두려워했다면
ตรงกันข้ามภายหลังเทศกาลเพนเทคอสต์
오순절 이후부터는 굉장히 담대하게
พวกเขาประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญโดยเปิดเผย
드러내놓고 이 복음을 이제 전파하는
ด้วยเหตุนี้เท ศกาลเพนเทคอสต์จึงกลายเป็นจุด
변화되는 역사가 오순절을 기점으로 해서
เปลี่ยนสำหรับคริสตจักรยุค
그 모든 역사가 달라지기 시작했습니다.
แรก ก่อนหน้านั้นเหล่าสาวกยังไม่มีความกล้าหาญเช่นนี้
그 이전까지만 하더라도 제자들은 그런 큰 용기가 없었습니다.
พวกเขาต่างก็วิตกกังวลอย่างมาก
두려웠습니다. 그래서
เนื่องจากพระเยซูทรงถูกตรึง
예수님이 십자가에 못 박히시고
และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว เหล่า สาวกของพระองค์ทุกคนจึงทำอย่างไร
운명하시게 되니까 부활하신 이후에도 제자들은
แม้กระทั่งหลังจากที่พระองค์ทรงฟื้นคืน
전부 모여서 어떻게 했습니까?
พระชนชีพ พวกเขาล็อกประตูทุกบานด้วยความกลัว
두려워서 전부 문을 잠그고 있는 가운데
มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์มิใช่หรือครับว่าพระเยซู
예수님께서 홀연히 또 나타나시는
ทรงเสด็จมาปรากฏ
이런 역사가
ท่ามกลางพวกเขา
성경에 기록되어 있지 않습니까?
วันที่ห้าสิบหลังจาก
그 부활 후에
เทศกาลฟื้นคืนชีพ คือเทศกาลเพนเทคอสต์
오십 일째가 오순절이에요.
กล่าวคือในเวลาไม่ถึงสองเดือน
두 달도 채 되지 않은 이런 상황에
พวกเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนที่แตก
이들은
ต่างอย่างสิ้นเชิงครับ
완전히 다른 사람으로 변모가 되었습니다.
เช่นเดียวกับที่ขวดเปล่ากลายเป็นขวดน้ำเมื่อเติมน้ำ
그들을 변화시키는 데 있어서는
และกลายเป็นแจกันดอกไม้
빈 병에
เมื่อใส่ดอกไม้
물 담으면 물병이 되고 꽃을 담으면 꽃병이 되는 것처럼
เมื่อพวกเขาถูกเติมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령을 담고 보니까
พวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างน่า ประหลาดพวกเขาก็กล้าหาญ
완전히 이제 다른 사람으로
มากยิ่งขึ้น
변모가 되기 시작했습니다. 아주 담대해졌고 예수는 바로
พระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยา
나의 메시아요 나의 구세주요
และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
그리스도시다.
พระองค์คือพระคริสต์
이렇게 증거하고 전파하는 일에
พวกเขาไม่ลังเลใจหรือหวาดกลัวที่จะประกาศ
조금도 주저하지 아니하고 두려워하지 않고
และเป็นพยานถึงพระเยซูแม้แต่น้อย ครับ
개의치 아니하고 만인에게
พวกเขาเป็นพยานแก่ทุกคนว่าตนเป็นผู้ที่เชื่อในพระ
바로 예수님을 그리스도로 믿고 있는 사람들이라는 것을 드러내는 것을
เยซูเป็นพระคริสต์ พวกเขาโอ้อวดเกี่ยวกับพระคริสต์อย่างขยัน
또 그리스도를 자랑하는 것을
ขันแข็ง ความพยายามทั้งหมดของพวก
굉장히
เขานั้น
열심 있게 이렇게 했다는 것이
ถูกบันทึกไว้ในหนังสือกิจการของอัครทูตหลายฉาก
사도행전에 여러 장면 가운데 기록이 되어 있습니다.
ครับ ผลที่ตามมาคือการ อัศจรรย์อันน่าพิศวงได้เกิด
그런 일들이
ขึ้น
벌어지고 보니까
คือผู้คน สามพันคน
하루에 삼천 명, 오천 명이라는 이 놀라운
และ ห้าพัน คนได้ยอมรับ และเชื่อในพระ เยซูภายในวัน
기적의 역사도 일어나게 된 것이죠.
เดียว
자, 성령을 담고 나니까
ขอให้เรา มาพิจารณาด้วยกันว่า
어떻게 달라지는지에 대해서
พวกเขาเปลี่ยนแปลง อย่างไร เมื่อได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์
이 장
ให้เราไป
오 절에 가서
ดูในกิจการของ อัครทูตบทที่สองข้อที่ห้าครับ
함께 보도록 하겠습니다.
มีพวกยิวจากทุกประเทศทั่วใต้ฟ้า
그때 경건한 유대인들이
ซึ่งเป็นผู้เกรงกลัว
천하 각국으로부터 와서
พระเจ้า มาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม
예루살렘에 우거하더니 이 소리가 나매 큰 무리가 모여
เมื่อมีเสียงอย่างนั้นเขาจึงพา กันมา และฉงนสนเท่ห์เพราะต่างคนต่างได้ยินเขาพูดภาษาของตัว
각각 자기의 방언으로 제자들의 말하는 것을 듣고
คนทั้งปวงจึงประหลาด
소동하여 다 놀라 기이 여겨 이르되
และอัศจรรย์ ใจ พูดว่าดูแน่
보라, 이 말하는 사람들이
คนทั้งหลายที่พูดกันนั้นเ ป็นชาวกาลิลีทุก
갈릴리 사람이 아니냐 하고 했습니다.
คนไม่ใช่หรือ พวกเขา หมายความว่า
갈릴리 지역 같으면
ผู้ที่มาจากภูมิภาคอย่างกาลิลีนั้น
이렇게 외국어를 십오 개 이상 능통하게 할 만한 사람들이
ไม่มีทางที่จะพูดภาษาต่างประเทศ ได้อย่างคล่องแคล่ว มากถึง สิบห้าภาษา
모여 사는 그런 집단촌이 아니라는 얘기입니다.
อย่างไรก็ดี เมื่อได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้าแล้ว
근데 하느님의 성령을 받고 보니까
ชาว ประมงเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงชาวประมงอีกต่อไป
어부가 더 이상 어부가 아니고
สถานะของพวกเขาเปลี่ยนไป ครับ
이제 신분이 바뀌었습니다. 하나님의
พวกเขากลายเป็นบุตรของพระเจ้า
아들로서,
เป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่
새 언약의 일꾼으로서, 또 새 언약의
เป็นบุตรแห่งพันธสัญญาใหม่ และเป็นพยานของพระเยซู
자녀로서,
คริสต์
예수 그리스도를 증거하는 증인으로서 그의 어떤 이름은
ชื่อของ พวกเขาไม่ใช่ขวด เปล่า
이제는 더 이상
หรือขวดน้ำ อีกต่อไป
빈병이 아니고 물병이 아닙니다.
แต่พวกเขากลับกลายเป็นแจกันอันวิจิตร
아주 화려하고 화사한
งดงาม
성령의 꽃을 담은 꽃병으로 이제
ที่บรรจุดอกไม้ แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
변신하게 된 것이죠. 이렇게 되고 보니까
ผลที่ตามมาคือการงานแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่น่าอัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น
굉장히 하나님의 그 복음의 놀라운 역사가 또 일어나게 됩니다. 우리 계속해서
ขอให้เรามาดูต่อในข้อที่ สามสิบ
삼십 절의 말씀 함께 보도록
เปโตรยืนขึ้นก่อนแล้วกล่าวกับประชาชนทั้ง หลาย
베드로가 이제 먼저 일어나서
ข้อที่ สามสิบ ครับ
선을 보이고 있습니다. 삼십 절입니다.
ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะและทราบว่าพระเจ้าตรัสสัญญาไว้แก่ท่านด้วยพระปฏิญาณว่า
그는 선지자라 하나님이 이미 맹세하사
พระองค์จะทรงประทานผู้หนึ่งในวงตระกูลของท่าน
그 자손 중에서 한 사람을 그 위에 앉게 하리라 하심을 알고
ให้ ประทับบนพระที่นั่งของท่าน
미리 보는 고로
กษัตริย์ดาวิดก็ทรงล่วงรู้
그리스도의 부활하심을 말하되
เหตุการณ์นี้ก่อน จึงทรงกล่าว
저가 어디에 버림이 되지 아니하고
ถึงการคืนพระชนของพระคริสต์ว่า
육신이 썩음을 당하지
พระเจ้ามิได้ทรงละพระองค์ ไว้ในแดนคนตาย
아니하시리라 하더니 이 예수를 하나님이 살리신지라.
ทั้งพระมังสะของพระองค์ ก็ไม่เปื่อยเน่า ไป
우리가 다 이 일의 증인이로다.
พระเยซูนี้พระเจ้าได้ทรงบันดาลให้คืนพระชนแล้ว
그 전까지는 두려워서
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
방 안에만 숨어 있던
เป็นพยานในข้อนี้
이들이었지만 이제
ก่อนหน้านั้นพวก เขาได้ซ่อนตัวอยู่ในห้องด้วยความกลัว
부활하신 후 오십 일 만에 이런 이제
แต่ห้าสิบวันหลังจาก การฟื้นคืนพระชนชีพ
놀라운 변화가 이제 이루어졌습니다.
การเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจนี้ก็เกิดขึ้น
예루살렘에 운집하고 있는 그 많은 무리들에게
พวกเขาเน้นย้ำกับฝูงชนที่ชุมนุมกันใน กรุงเยรูซาเล็มอย่างกล้า
담대하게 이제 예수는
หาญ
그리스도라 하는 이 사실을
และมั่นใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์
힘있게 강조하고 있습니다.
ขอให้ เรามาดูข้อที่
삼십칠 절로
สามสิบเจ็ด กัน ข้อ ที่สามสิบ
삼십칠 절의 말씀 보시면
เจ็ด กล่าวว่า เมื่อคนทั้งหลายได้ยินแล้ว
저희가 이 말을 듣고 마음에 찔려
ก็รู้สึก แปลกปลาบใจ จึงกล่าวแก่เปโตร และอัครทูต
베드로와 다른 사도들에게 물어 가로되
อื่นๆว่า พี่น้องเอ๋ย
형제들아
เราจะทำอย่างไรดี
우리가 어찌할까 하거늘
ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวแก่เขา ว่า
베드로가 가로되
จงกลับใจใหม่
너희가 회개하여
และรับบัพติศมา
각각
ในพระนามของใครครับ
누구의 이름으로요? 예수 그리스도의 이름으로
พระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคนเพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิด
세례, 즉 침례를 받고
บาปของท่านเสีย
죄사함을 얻으라. 자,
เมื่อห้าสิบวันก่อน
오십 일 전까지,
คือราวๆสองเดือนก่อน
두 달 전까지만 하더라도
พวกเขาหวาดกลัวจนตัวสั่น โดยกังวล ว่า
예수님의 이름을
หากเรา เอ่ยพระนามของพระเยซู
빗박에 올리게 될 것 같으면
เราจะไม่ถูกโจมตี
주변에 어떤 유대인들에게
หรือถูกเยาะเย้ยจาก พวกยิวที่อยู่รอบตัวเราหรือ
몰매나 당하지 않을까 굉장히 두려워했던
ทว่าในที่นี้พวกเขากลับพูดอย่างกล้าหาญว่าอะไรครับ
그들이었습니다. 근데 담대하게 뭐라고 합니까?
จงกลับใจ ใหม่ และรับบัพติศมา
예수 그리스도의 이름으로 침례를 받으라.
ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน
그리고 사도행전
ยิ่งกว่านั้นพวกเขาประกาศว่าอะไร
사 장 보면
ในกิจการของอัครทูตบทที่
예수 외에는 구원을
สี่
받을 만한 다른 이름을
พวกเขาเป็น พยานอย่างกล้าหาญว่านอกจากพระเยซู
우리에게 주신 일이 어떻다고요?
นามอื่น ซึ่งให้เรา ทั้งหลายรอดได้
없다라고 이렇게 아주 담대하게
ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
증거하기 시작했어요.
พวกเขาเคยเป็นเหมือนขวดเปล่า
이들이 빈병으로 그냥 있던 것을
อย่างไรก็ดี พระเจ้าทรง เติมเต็มพวกเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
하나님께서 그 속에 성령을 담아주셨습니다.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่นำมา
성령은
ซึ่งการงานอันทรง
이런 이제
อานุภาพเช่นนี้
능력의 역사를 불러옵니다.
ในสมัยพระ บิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เรียกว่าพระเยโฮวาถูกเทลงในขวดเปล่า
성부시대 때는 빈병에 여호와라는 성령을 담아주셨고
และในสมัยพระ บุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่
성자 시대는
เรียกว่าพระเยซูก็ถูกมอบให้
예수라는 성령을 담아주셨습니다.
ในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้พระนามใหม่
오늘날 이 성령시대 새 이름
พระคริสต์พระอันซังโฮง
안상홍, 새 예루살렘
และเยรูซาเล็มใหม่
하늘어머니의
พระมารดาแห่ง ฟ้าสวรรค์
성령을 우리 자녀들에게
ได้เทพระวิญญาณบริสุท
가득 또 부어주셨기 때문에
ธิ์ลงมาเหนือบรรดาบุตรแห่งสวรรค์อย่างบริบูรณ์
이제 우리가 해야 할 일이 있다면
เพราะฉะนั้น เวลานี้
성부시대 선지자들은
เรามีภารกิจที่ต้องทำ
여호와 이름,
ในสมัยพระบิดาผู้เผยพระวจนะ
성자시대 선지자들은 예수 그리스도의 이름,
ได้ประกาศ พระนามของพระเยโฮวา ในสมัยพระบุตรพวกเขาประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์
성령시대 우리의 역할은 새 이름 안상홍과 새 예루살렘
ดังนั้นในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราควรประกาศพระนามใหม่พระอันซังโฮง
하늘어머니를 사마리아 땅끝까지
และเยรูซาเล็มใหม่
전하고 증거하는
พระมารดาแห่งฟ้า สวรรค์ออกไป
이 역사를 우리가
ทั้งในสมาเรีย
일으켜내야 되지 않겠습니까?
และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
예, 오늘
พระ วิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้รับในวันเทศกาลเพนเทคอสต์นี้
오순절 받은 그 성령은 바로 이런 역할을 하도록
พระเจ้าทรงประทานเพื่อให้ทำหน้าที่เหล่า
하나님께서
นี้
허락하신 내용입니다.
สองพัน ปีก่อน เมื่อ เราพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูดาห์
이천 년 전에 그 유대 나라의 사건을 우리가 바라보게 된다면
เราก็ พบว่า เหล่าสาวกของพระเยซูก
예수님의 제자들이
ลัวพวกยิว และกลัวที่จะเปิดเผยพระนามพระเยซู
그토록 유대인들을 두려워하고 예수 이름을 드러내기를
แม้แต่เปโตรผู้มีความเชื่ออย่างแรงกล้า
두려워하고
ยังกลับปฏิเสธพระเยซูเมื่อถูกถามโดยสาวใช้คนหนึ่งว่า
그 믿음 좋은 베드로조차도 그 한 계집종 아이가
เจ้าก็เป็นชาวกาลิลีเหมือนกัน
당신도 갈릴리 사람 아니냐,
มิใช่ หรือ ข้าเห็นเจ้า อยู่กับเยซู
예수와 함께 있는 것을 보았다 하니까
ด้วย เปโตรตอบว่าเ
아, 이 사람은 무슨 소리냐,
จ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร
나는 절대 아니다 말이야.
ข้าไม่ รู้จักคนนั้นเลย เขาปฏิเสธพระ
그것도 몇 번씩이나요?
เยซูถึงกี่ครั้งครับ
세 번씩이나
เขาปฏิเสธพระเยซูถึง สามครั้ง
부인할 정도로 말이죠.
หากมีใครอ้าง ว่า
예수님하고 안다, 예수님하고 가깝다,
เรารู้จักพระเยซู เราใกล้ชิดพระเยซู
뭐 예수님하고 어떤 관계가 있다라고 한다면
ห รือ เรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเยซู
유대 사회에서는
พวกเขาจะถูกปฏิบัติเหมือนเป็นคนเลวทรามในสังคมยิว
아주 몹쓸 사람처럼 취급을 당하니까
เหล่าสาวกจึงรู้สึกกลัวอย่างยิ่ง
그걸 굉장히 두려워했더랬는데
อย่างไรก็ดี
이제는
นับจาก นี้เป็นต้นไป
많이 모여있는 사람들에게
พวกเขาก็ได้สำแดงความเชื่อในพระเยซู
얼마나 담대하고 자신있게
ด้วยความกล้าหาญ
당당하게 예수님을 드러내는지 모릅니다.
และความ มั่นใจต่อหน้าประชาชนเป็นอันมาก
드러내고 보니까
เมื่อพวกเขาทำเช่นนั้นแล้ว
그날에 하루에
มีกี่คนที่รับบัพติศมาในวันเดียวครับ
몇 명이 침례가 이루어지게 됩니까? 우리 사십 절에 가서 한번 보도록 합시다.
ขอให้เรามาดูในข้อที่สี่สิบด้วยกัน เปโตรจึงกล่าวอีกหลายคำเป็น
또 여러 말로 확증하여 권하여 가로되
พยาน และได้เตือนสติเขาว่า
너희가 이 패역한 세대에서
จงเอาตัวรอดจากชาติพันธุ์ที่ คดโกงนี้เถิด
구원을 받으라 하니
คนทั้งหลายที่รับคำของเปโตร
그 말을 받는 사람은 세례 즉 침례를 받으며
ก็รับบัพติศมา ในวันนั้นมีคนเข้าเป็นสาวกประมาณกี่คนครับ
이날의 제자의 수가 얼마나 더하더라고요?
ประมาณ สามพันคน
삼천이나 더하더라 하고 했습니다.
นับจากนั้น เป็นต้นมากิจการของเหล่าอัครทูต
이때부터 이제 사도들의 그 모든 행적들이
ก็ได้สวมพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดู
오순절 이른비 성령의 능력을 덧입고서 진행하는
ในเทศกาลเพนเทคอสต์ อ่านต่อใน ข้อที่สี่สิบสาม
행적이 됐죠.
ครับ เขา มีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน
사십삼 절에 계속 보겠습니다.
และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์
사람마다 두려워하는데
และหมาย สำคัญหลายประการ
사도들로 인하여
บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้น
기사와 표적이 많이 나타나고
ก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้น
믿는 사람이 다 함께 있어 물건을 서로 통용하고
เขาเอามารวมกันเป็นของกลาง เขาจึงได้ ขายที่ดิน
재산과 소유를 팔아 각 사람의
และทรัพย์สิ่งของ
필요를 따라 나눠주고
มาแบ่งให้แก่คนทั้งปวง ตา มซึ่งทุกคนต้องการ
날마다 마음을 같이하여
เขา ได้ร่วมใจกันไปในพระวิหาร
성전에 모이기를 힘쓰고
และหักขนมปัง
집에서도 할 때며
ตามบ้านของเขา
기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고
ร่วมรับประทานอาหารด้วย ความชื่นชมยินดี
하나님을 찬미하며
และใจกว้างขวาง ทุกวันเรื่อยไป
또 온 백성에게 칭송을 받으며
ทั้งได้ สรรเสริญพระเจ้า และคนทั้งปวงก็ชอบใจ
주께서
ฝ่ายองค์พระผู้
구원받는 사람을
เป็นเจ้า
어떻게 했다고요?
ได้ทรงทำอย่างไรครับ
날마다 더하게 하시더라 하고.
ได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลาย ซึ่งกำลังจะรอด
이렇게 해서
มาเข้ากับพวก สาวกทุกวันทุกวัน
백이십 명이 오순절 이른비 성령을 받고 그날
เช่นนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ
당장
คน จึงได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดู
삼천 명이나 되는 사람들
ในเทศกาลเพนเทคอสต์
회개를 하고 구원받는 역사에 이어서
ในวันนั้นเองประชาชน
날마다
สามพัน
많은 사람들이
คน ได้กลับใจใหม่ และได้รับความรอด
하나님의 그 거룩하신
และหลังจากนั้น
은혜 가운데로
เหตุการณ์ที่ น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทุกวันทุกวัน
침례를 받고 회개하고 돌아오는
คือผู้คน จำนวนมากกลับใจใหม่
이런 놀라운 역사가 계속
รับบัพติศมา
반복되게 되었습니다.
และกลับมาสู่พระคุณอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า
사람의 생각으로는 십자가에 못 박히신
ประวัติศาสตร์ที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ถูกเกิดขึ้น
예수님을 전하게 되면
อย่างต่อเนื่อง
사람들이
จากมุม มองของมนุษย์ดูเหมือน
아, 너희도 그 참 이상한 종교를 믿구나 하고
ว่า หากพวกเขาประกาศเกี่ยวกับพระเยซู
배척을 당할 줄 알았는데
ผู้ถูกตรึงที่ กางเขน
삼천 명이나 되는 사람이 거기에
ผู้คนจะปฏิเสธ และ ต่อต้านพวกเขา
뜻하지 아니하게
ก ล่าวว่า
회개 역사가 일어났습니다.
ท่านทั้งหลายก็เชื่อในศาสนาที่แปลก ประหลาดนั้น
사도행전 우리 육 장으로 넘어가 보겠습니다.
ทว่าผู้คนมากมายถึง สามพัน คน
육 장 일 절입니다.
กลับใจใหม่ และรับบัพติศมาอย่างคาดไม่ถึง
그때 제자가 어떻게 됐다고요?
ขอให้เรามาดูหนังสือกิจการของอัครทูตบทที่หก
더 많아졌더라 그랬습니다. 날마다 이와 같이
บทที่ หกข้อที่ หนึ่ง
축복을 주시니까
ในคราวนั้นเมื่อศิษย์
많아질 수밖에 없었습니다.
กำลังเป็นอย่างไรครับ
칠 절로 넘어가서 보시면
เมื่อศิษย์กำลังทวีมากขึ้น
하나님의 말씀이 점점 왕성하여
เนื่องจากพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่พวกเขาทุกวัน
예루살렘에 있는 제자의 수가
จำนวน ศิษย์จึงเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
더 심히 많아지고 허다한 제사장의 무리도
ขอให้เราไป ดูข้อที่ เจ็ด
어떻게 해요? 이 도에
การประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้เจริญขึ้น
복종하더라 그랬습니다.
และจำพวกศิษย์ก็ทวีขึ้นเป็นอันมาก
심지어는
ในกรุง
예전에는 상상도 할 수 없었던
เยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตเป็นอันมาก
제사장의 무리들까지도
ก็ทำอย่างไรครับ ก็ได้เชื่อในพระศาสนา
이 진리에 복종하고 하고
แม้แต่ปุโรหิตจำนวนมากที่ไม่มีใคร
나오는 이런
จินตนาการได้
신기하고 기이한 일들이
ก็ยังเชื่อฟังและยอมจำนนต่อสัจธรรม
일어나기 시작했습니다. 이런 이제 짧은 시간에
เหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาและน่าประหลาดดังกล่าว
복음이 폭발적으로 이렇게 일어나게 되니까
ได้เริ่มเกิดขึ้นครับ ครั้นข่าวประเสริฐแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ
그 당대 기성 종교였던 유대교에서는
ศาสนายิวที่เป็นศาสนา
굉장히 긴장을 했습니다.
ที่มีอยู่แล้วในสมัยนั้นก็เริ่ม ตึงเครียด
이러다가 모든 사람들이
พวกเขาคิด ว่าถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป
예수를 믿으러 다 이렇게 몰려가겠다.
ทุกคนจะแห่กันไปเชื่อพระ เยซู
이래서 이대로 있어서는 안 되겠다 해서
เราไม่ สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้
사도들의 그 전도를
พวกเขาจึงเริ่ม ขัดขวางการประกาศของเหล่าอัครทูต
제재하는 이와 같은 일들이 생겨나기 시작했습니다. 사 장
ขอให้เรามาดูบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ด
십칠 절의 말씀 보도록 하겠습니다. 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게
แต่ให้เราขู่เข็น ห้ามไม่ให้พูดอ้างชื่อนั้นกับผู้หนึ่งผู้ใดเลย
저희를 위협하여
เพื่อเรื่องนี้
이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도
จะไม่ได้เลื่องลือแพร่หลายไปในหมู่คนทั้งปวง
말하지 말게 하자 하고,
ครั้นเหล่าอัครทูตประกาศว่าจงกลับใจใหม่
자 이제 예수 그리스도의 이름으로 회개하고 침례받고 죄사함 받으라고
รับบัพติศมา และรับการอภัยโทษบาป
외치고 다니니까
ในพระนามของพระเยซูคริสต์
많은 사람들이
หลายคนก็เข้าร่วมในการรับความ
그 구원에 동참을 했습니다.
รอด เรื่องนี้
동참하니까
ทำให้เกิดความรู้สึกถึงวิกฤตครั้งใหญ่ในหมู่พวก
유대교에서는 굉장히 위기감을 느끼게 되었습니다.
ยิว ด้วยเหตุนี้พวกเขา
그래서
จึงคุกคาม
이것이 민간에 더 퍼지지 못하게
และขู่เข็นเพื่อเรื่องนี้จะไม่ได้เลื่องลือแพร่หลายไปในหมู่คนทั้งปวง
저희들을 위협하고 협박도 하고 위협도 하고 그 복음이 전파되지 못하도록
พวกเขาพยายามด้วยทุกวิถีทางเพื่อ ขัดขวางไม่ให้ข่าวประเสริฐถูกเผยแพร่ออกไป
방해하는 일에 최선을 다했습니다.
เพื่อเรื่อง นี้จะไม่ได้เลื่องลือแพร่หลายไปในหมู่คนทั้งปวง
이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자고
เขาจึงเรียกเปโต ร
그들을 불러 경계하여
และยอห์นมา แล้วห้ามปราม เด็ดขาดไม่ให้พูด
도무지 예수의 이름으로
หรือสอนออกพระนามของพระ
말하지도 말고
เยซูอีกเลย
가르치지도 말라 하니
ฝ่ายเปโตรกับ ยอห์น
베드로와 요한이
ตอบเขา ว่า
대답하여 가로되
จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า
하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다
ข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟัง ท่าน หรือควรจะเชื่อ ฟังพระเจ้า ขอท่านทั้งหลายพิจารณาดู
옳은가 판단하라.
ซึ่งข้าพเจ้าจะไม่พูดตามที่เห็น
우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다라고 했습니다.
และได้ยินนั้นก็ ไม่ได้ ก่อนหน้านี้หลังจากที่ได้เห็นพระเยซูถูกจับกุม
그전에는 이들이 예수님을
พวกเขาก็กล่าวว่า
잡아가는 그 광경만 보고도
เราไม่รู้จักพระเยซู
나는 예수님을
อย่างไรก็ ดี
알지 못한다 하고
ริมฝีปากของพวกเขาที่เคยปฏิเสธพระองค์
이렇게 부인했던 그 입술들이
กลับเป็นพยานถึงพระองค์ด้วยความเชื่อที่กล้า
이제는 담대한
หาญ
믿음을 갖게 되었습니다. 여러분,
พี่น้องชายและพี่น้องสาวครับ
우리는
เราต้องการความกล้าหาญ
담대함이 필요합니다. 성령으로 말미암아
เราได้รับความกล้าหาญ
담대함을 얻
โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์
이 시대 구원자는 누구십니까?
พระผู้ช่วยให้รอดในยุคพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครครับ
성령 시대 구원자 새 이름 누구죠?
เราทุกคนต้องเป็นพยานถึงพระนามใหม่
안상홍님과
พระคริสต์พระอันซังโฮง
새 예루살렘
และ เยรูซาเล็มใหม่
하늘 어머니를
พระมารดาแห่งฟ้า สวรรค์อย่างกล้าหาญครับ
담대히 또 증거하는 우리 모두가 되어야 하겠습니다.
ในสดุดีจึงมีกล่าวไว้ว่า
그래서 우리 하나님께서
เราควรทำอย่างไร เพื่อแสดงความเชื่อของเราที่มีต่อ
시편에
พระเจ้าครับ
하나님을 어떻게 하라고요?
จงเป็นผู้ที่โอ้อวด
자랑하는 자가 되라고 했습니다.
พระเจ้า จิตใจของเราเคยว่างเปล่า
이제 비어있던 우리의 심령에
แต่พระเจ้าทรงเติมเต็มเรา
성령으로 하나님께서 채워주셔서
ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่เราจะสามารถ
하나님을
โอ้อวดพระองค์ได้
자랑하는 일을 하게끔 지금 하고 계십니다.
นี่คือการงานของพระเจ้าครับ
성부시대
ในสมัยพระ บิดาบรรดาผู้ที่ได้รับการดล
성령의 감동을 입은 사람들은
ใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้อวดถึงพระเจ้าพระเยโฮวา
여호와 하나님을 자랑했습니다. 성자시대 성령의 감동함을 입은 사람들은
ในสมัยพระบุตรบรรดา ผู้ที่ได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้อวดถึงพระเยซูคริสต์
예수 그리스도를 자랑했습니다. 오늘날 이 성령시대
แล้วในสมัยพระวิญญาณ
성령의 감동함을 입은 사람들은
บริสุทธิ์ล่ะครับ ในยุคสมัยนี้
전부 누구를 자랑하도록 되어 있느냐 하면
ผู้ที่ได้รับ การดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령과
ต้องโอ้อวด ถึงพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์พระอันซังโฮง
신부 되신 하늘아버지 안상홍님,
และเยรูซาเล็มใหม่
새 예루살렘 하늘어머니
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณและเจ้าสาว
자랑하도록 되어 있습니다. 예.
병에
ปรากฏการณ์และชื่อจะแตกต่างกันไป
무엇이 들어가느냐에 따라서
ตามสิ่งที่อยู่ใน ขวด
나타나는 어떤 현상이 달라지고
พวกเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าที่จะได้
이름이 달라집니다.
ครอบครองแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดกมิใช่หรือครับ
우리 역시도 하늘나라를 유업으로 받을 하나님의 자녀들 아니겠습니까?
พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงประทับตราเราเป็นบุตรของพระองค์
자녀로 인쳐 주셨다고 하시니까 오늘
ถ้าผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนี้
하나님의 그 거룩하신 성령을 받은 자들,
กลับไม่ได้ใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เก็บไว้เพียงเท่านั้น
성령은 가만히
พระวิญญาณนั้นก็จะไม่
아껴놓으면
ทำงานเลย
아무 역할도 하지 않습니다.
เราต้องใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากครับ
성령은 많이 활용하셔야 됩니다.
เมื่อเปโตรได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และนำไปใช้ในทันที
베드로가 성령 받고 바로 바로 사용하니까
เหตุการณ์น่า
이런
อัศจรรย์ก็เกิดขึ้น
삼천 명이나 되는 영혼들을
คือจิตวิญญาณสามพัน
구원시키고
ดวง กลับใจใหม่
회개시키는 이런 뜻깊은 역사가 일어나지 않습니까?
และได้รับความรอด มิใช่หรือครับ
자, 우리 하나님을
ขอให้เรามาพิจารณาดูสดุดีบทที่
자랑하라는
ยี่สิบ ที่สอนให้เรา
시편 이십 편의 말씀 다 같이 한번 열어봅시다.
อวดถึงพระเจ้าด้วยกัน ขอ ให้เรามาดูหนังสือสดุดีบทที่
시편 이십 편
ยี่สิบ ข้อที่เจ็ดครับ
칠 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
บทที่ ยี่สิบข้อที่เจ็ด
이십 편 칠 절입니다.
ครับ บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบบ้างก็เรื่องม้า
혹은 병거 혹은 말을 의지하나
แต่เราอวดเรื่องอะไรครับ
우리는 여호와 우리 하나님의 이름을 어떻게 한다고요?
แต่เรา อวดเรื่องพระนามพระ เจ้าของเรา
예.
ผู้คนมักโอ้อวดเรื่องรถรบโอ้อวดเรื่อง
사람들은 병거를 자랑하고 말을 자랑하고
ม้าโอ้อวดความมั่งคั่ง
뭐 돈을 자랑하고
หรือความรู้ทางวิชาการของตน
자신의 어떤 학식을 자랑하고, 세상 사람들은
ในโลกนี้มีหลายสิ่งที่ผู้คนโอ้อวด
뭐 자식 자랑하는 사람, 뭐 남편 자랑하는 사람, 부인 자랑하는 사람,
บ้างก็ อวดเรื่องลูก บ้างก็อวดเรื่องสามี
또
บ้างก็อวดเรื่องภรรยา
뭐 여러 유형의 자랑거리가 많이 있겠습니다만,
และบ้างก็ อวดเรื่องความสำเร็จอื่นๆอีกมากมาย
하나님의 성령을 받은 사람들은
อย่างไรก็ดี
뭘 자랑하도록 되어 있느냐 하면
สำหรับผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้า
하나님을 자랑하는
ถูกกำหนดให้พวกเขาโอ้อวดเรื่องพระเจ้าโดย
이와 같은 현상이
ธรรมชาติ
나올 수밖에 없다고 했습니다. 예. 혹은 병거 혹은 말을 의지하나
บ้างก็ โอ้อวดเรื่องรถรบบ้างก็เรื่องม้า แต่เราอวดเรื่องพระนามพระเจ้าของเรา
우리는 우리 하나님의 이름을 자랑하리라. 또 삼십사 편
ขอให้เราเปิดดู สดุดีบทที่
열어보도록 하죠.
สามสิบสี่ ด้วยกัน
시편 삼십사 편입니다.
สดุดีบทที่ สามสิบสี่
이 절의 말씀 보시면
ข้อที่ สองกล่าวว่า
내 영혼이
จิตใจของข้าพเจ้าจะทำอะไรครับ
여호와로 어떻게 한다고요?
โอ้อวดในพระเจ้าให้คนที่เสงี่ยมเจียม
자랑하리니 곤고한 자가 이를 듣고
ตัวได้ฟังและ ยินดี
기뻐하리라 하고 했습니다. 우리는 알지 못하지만 이 세상에
แม้เราอาจไม่ได้ตระหนัก ถึงเรื่องนี้แต่ก็มีจิตวิญญาณที่ทุกข์ใจมากมายในโลก
수많은 곤고한 영혼들이 있습니다.
นี้ พระเจ้าทรง ออกแบบระบบแห่งความรอด
수많은 곤고한 영혼들이
ให้จิตวิญญาณ
우리가 자랑하는 그 하나님의
ที่ทุกข์ใจเหล่านั้น กลับใจ ใหม่
이름을 듣고 다 회개하고
และกลับไปสู่พระองค์ เมื่อได้ยินพระนามของพระเจ้า
돌아오도록
ที่เราโอ้อวด
하나님께서는 구원의 시스템을
และประกาศ ด้วยความภาคภูมิใจ
그렇게 만들어 놓으셨습니다.
ในสมัยนั้น
열두 제자들과
เหล่าสาวกและธรรมิกชนในคริสตจักรยุคแรก
초대교회 성도들이
ปิดประตูไว้เสมอ
로마 그 군병들이나
หลังจากที่พระเยซูทรงถูกตรึงที่กางเขน
유대인들을 두려워해서
เพราะพวก เขากลัวทหารโรมัน
항상 그 오늘 예수님 십자가에 달리신 이후로 잠도 못하시게
และพวกยิว พวกเขาถูกแยกออกจากโลกภายนอก
이렇게
และต่างระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างมาก
바깥과 거의 이제 격리된 어떤 상태에서
อย่างไรก็ดีพวกเขาได้เห็นพระเยซู
그들은 굉장히 몸조심을 했습니다.
คริสต์ ฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม
그런데
และทรงเสด็จกลับขึ้นสู่สวรรค์จาก
예수 그리스도께서 죽은 자 가운데 사흘 만에
ภูเขามะกอกเทศในวันที่ สี่ สิบ
부활하시는 광경을 보았지요. 사십 일 만에
จากนั้นในวันที่ ห้าสิบ คือในเทศกาลเพนเท
감람산에서
คอสต์
승천하시는 광경을 보았지요.
พระเจ้าทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฝนต้นฤดู
그러다가 이제 오십 일째
ลงมาเหนือธรรมิกชนที่ประชุมกันในห้องชั้นบนของมาระโก
하나님께서 오순절 이름비 성령을 마가의 다락방에 있는
ทันใดนั้น
그
บรรดาธรรมิกชนก็ถูกเปลี่ยนแปลง
성도들에게 부어주셨습니다.
เราจะไม่อาศัยอยู่ในที่ซ่อนอีกต่อไป
그 성도들은 이제는 더 이상 이제 숨어서 지낼 것이 아니다.
ตะเกียงแห่งสัจธรรม ไม่ควรถูกปิดซ่อนไว้ใต้เตียง
마루 밑에 숨겨놓는 것이 아니라
แต่ควรตั้งไว้ที่ เชิงตะเกียง เพื่อคนทั้งหลายจะเห็นแสงสว่างได้
만인이 다 볼 수 있도록 드러내는 것이 진리의 등불이다.
ด้วยวิธีนี้ตั้งแต่เปโตร เหล่าอัครทูต
이렇게 해서
และธรรมิกชน
베드로부터 시작해서 모든 사도들
ในคริสตจักรยุคแรกทุกคน ก็ไม่เคยหยุดสั่ง
또 모든 초대교회 성도들이
สอน และเป็นพยานว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์
예수는 그리스도라 가르치는 일과
พูดอีกอย่างหนึ่งคือ
증거하는 일을
พวกเขา ไม่รีรอที่จะโอ้อวดพระเจ้าในสมัยพระบุตร
쉽게 말하면 성자시대
ครับ
하나님을 자랑하는 일을
เพราะฉะนั้นพวก เราทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในสมัย
주저하지 않았습니다.
พระวิญญาณบริสุทธิ์
그럼 오늘날 우리
จึงควร โอ้อวดพระผู้ช่วยให้รอดในสมัยนี้
성령시대를 살고 있는 우리는
คือพระคริสต์พระอันซังโฮง
성령시대 구원자이신 그리스도 안상홍
และเยรูซาเล็มใหม่
새 예루살렘
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
하늘 어머니를
มากยิ่งกว่าธรรมิกชนในคริสตจักรยุคแรก
초대교회 성도들 이상으로,
นั่นก็เพราะว่าฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น
왜냐하면 초대교회 성령의 그 권능과 성령시대 성령의
มีพลังมากกว่าสมัยคริสตจักรยุคแรกถึงเจ็ดเท่า
그 역사하심은 약 한 칠 배 정도의 차이가 있다고 했습니다.
ครั้นพระเจ้าทรงสัญญา
칠 배나 더 강력한
จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่แรงขึ้นถึงเจ็ดเท่าแก่เรา
성령의 능력을 부어주신다고 했으니까
เราจึงต้องฉายแสงแห่งสัจธรรม
우리는 초대교회 성도들보다 칠 배나 더
ที่สว่างกว่าบรรดาธรรมิกชนในคริสต
강렬한 빛을 비추어야 되겠습니다.
จักรยุคแรกถึงเจ็ดเท่า
예. 삼십사 장
พิจารณาดูบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่สองครับ
이 절의 말씀 보도록 합시다. 내 영혼이 여호와로 자랑하리니
จิตใจของข้าพระเจ้าโอ้อวดในพระเจ้า ให้คนที่
곤고한 자가
เสงี่ยมเจียมตัวได้ฟังและยินดี
이를 듣고 기뻐하리로다.
เชิญยอ พระเกียรติพระเจ้า
나와 함께 여호와를
พร้อมกับข้า พระเจ้าให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกัน
광대하시라 하며 함께 그 이름을 높이자고 했습니다. 예, 우리가 이제 지금
นี่คือสิ่งที่เราต้อง ทำในตอนนี้
해야 될 일이 바로 이 대목입니다. 예레미야서 구 장
ขอให้เราไปเปิดดูหนังสือเยเรมีบทที่
열어보도록
เก้า ด้วยกันครับ
자, 이제는 집안에
เราไม่ ควรซ่อนตะเกียงไว้ในบ้านอีกต่อไป
감춰놓는 등불이 아니라 만인이 볼 수 있도록
แต่ให้ตะเกียงส่องสว่างให้ทุกคนได้มอง
밝히는 등불이 되어야 되겠습니다.
เห็น เยเร มีบทที่เก้า
예레미야 구 장 이십삼 절입니다.
ข้อที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม กล่าวว่า
이십삼 절의 말씀 보시면
พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า อย่าให้ผู้มีปัญญาอวดในสติปัญญาของตน
여호와께서 이같이 말씀하시니
อย่าให้ชายฉกรรจ์ อวดในความเข้มแข็งของตน
지혜로운 자는 그 지혜를 자랑치 말라.
อย่าให้คนมั่งมีอวดในความ มั่งคั่งของตน
용사는 그 용맹을 자랑하지 말라.
แต่ให้ผู้อวด อวดในสิ่งนี้
부자는 그 부함을 자랑하지 말라.
คือในการที่เขาเข้าใจ และ รู้จักเราว่า
자랑하는 자는 이것으로 자랑할지니
เราคือพระเจ้าทรงสำแดงความรักมั่นคง
곧 명철하여
ความ ยุติธรรม
나를 아는 것과
และความชอบธรรมในโลกเพราะว่าเราพอใจในสิ่งเหล่านี้
나 여호와는 인애와 공평과
พระเจ้า ตรัสดังนี้แหละ
정직을 땅에 행하는 자인 줄 깨닫는 것이라.
ในที่ นี้พระเจ้าทรงรับสั่งให้เราอวดสติปัญญาของเราหรือครับ
나는 이 일을 기뻐하는 여호와의 말이니라 했습니다.
พระองค์ทรงรับสั่งให้ชายฉกรรจ์อวดในความเข้มแข็งของตน
자, 여기에서니까 지혜를 자랑하라고 했습니까?
หรือให้คนมั่งมี อวดในความมั่งคั่งของตนหรือไม่
용사의 용맹을 자랑하라고 했습니까? 부자의 그
พระเจ้าตรัสว่าให้
부하를 자랑하라고 했습니까?
ผู้อวด อวดในสิ่งนี้
오직
วันนี้ครอบครัวของซิโยนทุกคน
자랑하는 자는 이것으로 자랑할지니.
ได้บรรจุพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงในขวดเปล่า
오늘 빈병에 성령으로 채운 이와 같은 우리 시온의
แล้วเราควรอวดใครครับ
가족들은 이제 오직
ขอให้เราโอ้อวดพระเจ้าด้วยกันนะครับ
누구를요? 하나님을 자랑할 줄 아는 우리가 됩시다.
โดยการทำ เช่นนั้นจิตวิญญาณมากมายในทั่วโลกที่ กำลังทุกข์ใจ
그렇게 되면 이 세상의 수많은
สามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
곤고한
และเราก็สามารถนำความสุข
심령들이 다 살아날 수 있고
ความหวัง และอนาคตที่สดใสมาสู่พวกเขาได้
그들의 심령에 기쁨과 희망과 미래에 대한 소 망을
นี่เป็นวิธีที่เราสามารถทำให้ทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในความมืด
줄 수가 있습니다. 그렇게 해서
และความยากลำบาก
참 암담하고
เข้ามาสู่พระคริสต์
어려운
พระอันซังโฮง
이 시대 를 살고 있 는 전 세계 거민들이
และเยรูซาเล็มใหม่ พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
참빛으로 이 땅에 오신
ผู้เสด็จมาสู่โลกนี้โดยเป็นความสว่างที่แท้จริง
그리스도 안상홍님 새 예루살렘 하늘어머니께로
เมื่อทำเช่นนี้เท่านั้น
다 나와서
เราทุกคนก็สามารถได้รับพระพรแห่งความรอด
함께 축복받고 함께 구원받고 함 께 영원한 천국 고향으로
และกลับสู่บ้านเกิดแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์ได้
돌아갈 수 있도록
ด้วยหวังว่า
안내하 고 인도할 수 있 는 우리 시온의 모든 가족 들이 되 시길 부탁드리면서
ครอบครัวซิโยนทุกคน จะนำทาง ผู้คนมาสู่หนทางนี้ ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
말 씀 마치 도록 하 겠습니다. 감사합니다.
ขอบคุณมากครับ